สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา บิทคอยน์ และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิเคราะห์กราฟราคา บิทคอยน์ นะครับใน 4 ชั่วโมง ผมจะมาพูดถึงทางด้านของ Pattern Trader แล้วก็ Price Action Trader นะครับ แล้วก็จะมีคลิปที่พูดถึง Time Frame Weekly แล้วก็การ Combine Indicator นะครับในการเทรด แล้วก็Signal ที่เรากำลังมีอยู่ในตอนนี้ในกราฟ บิทคอยน์ ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ Bitcoin Signal เป็นกลุ่มใน Telegram ที่จะแจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์ บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไร ทั้ง Spot และ Future รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin ใครสนใจเนี่ยผมเน้นย้ำให้รีบเข้านะเพราะว่าตอนนี้กลุ่มยังฟรีอยู่ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปนะครับ
เริ่มจากนะครับในกราฟ 4 ชั่วโมงของ บิทคอยน์ ครับ จะเห็นได้ว่า เราเนี่ยครับ มีการฟอร์มเป็นคล้ายๆ Channel ตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ครับเส้นบนของ Channel เนี่ยทำที่เป็นแนวต้านที่กดราคาครับ ส่วนเส้นล่างเนี่ยทำที่เป็นแนวรับที่ support ราคา นั้นครับราคาเนี่ยอาจจะสั่นอยู่ในกรอบนี้อีกสักพักหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะมีการเลือกทางว่าจะมีการเบรกขึ้น หรือเบรกลงนะครับ ซึ่งเราก็พอจะมองได้นะครับว่าตอนนี้ ราคาครับกำลังฟอร์มเป็น rising wedge แบบนี้อยู่นะครับ ที่ผมลากให้ดู ซึ่งถ้าเราจะมองแค่เส้นแนวรับนะครับ ถ้าเรามองในมุมมองของ Price Action Trader เนี่ยครับ ในกราฟนี้ครับ ข้อ 1 คือกราฟนี้ครับอยู่ใน up trend ใช่ไหมครับเทรนขาขึ้น นั้นสิ่งที่เราอยากทำในเทรนขาขึ้นครับคือการเข้าซื้อครับ แต่ว่าเราไม่สามารถซื้อมั่วๆได้ครับ เราต้องซื้อจากจุดที่ดีครับ จุดที่ เราคิดว่าแรงซื้อครับจะเข้ามาพร้อมกับเรา ซึ่งจุดนั้นผมมองว่ามันคือเส้นแนวรับครับ หรือพวก trend line ครับ หรือพวก EMA พวกนี้ แต่ในกราฟวันนี้ครับผมจะมาดูที่ trend line ก็คือเส้น trend line เส้นนี้ครับ ซึ่งวิธีการลาก trend line เนี่ยครับ ก็แค่ ลากให้มันมีจุดที่กราฟนะครับ มาชนแล้วเด้งกลับจากเส้น trend line มากที่สุดครับ ถ้าผมลองลากลงมาแบบนี้ครับ เห็นได้ว่าตรงนี้ครับมันมีจุดที่ชนแล้วเด้งกลับเนี่ยแค่ 2 จุดครับ นั้นผมมองว่าการลากแบบนี้ครับ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราควรกลับไปลากแบบแรกที่มีราคาเนี่ยมาชนหลายรอบนะครับ อาจจะมีการเบรกลงมาบ้างครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติในราคานะครับ เนื่องจากว่าพวกเส้น trend line ที่เป็น จุดที่แรงซื้อเข้ามาเนี่ย มันเป็นพื้นที่นะครับ มันไม่ใช่เส้น ดังนั้นตรงนี้ครับ เราระบุเส้น trend line ได้แล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากทำก็คือเราซื้อเมื่อราคาเนี่ย pull back ลงมาที่ trend line ครับ แต่ว่าเราไม่สามารถซื้อเดี่ยวๆได้เลยครับ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยสามารถเบรกลงไปได้ทุกเมื่อครับ สิ่งที่เราต้องทำครับก็คือรอการ confirm ของการเด้งกลับครับ หรือว่าการ confirm ของแรงซื้อ ซึ่งมันอาจจะมาพร้อมกับพวกcandlestick pattern นะครับ อย่างเช่นแท่ง hammer นะครับ หรือว่าพวก bullish engulfing หรือว่า three white soldier อะไรพวกนี้ครับ หรือวิธีนึงครับก็คือ เราเข้ามาดูในกราฟ 1 ชั่วโมงครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า เราจะมองว่ามันเป็น trend line แบบนี้ครับ เราซื้อเมื่อราคา break ออกจาก trend line หรือเช่นตรงนี้ครับ ราคา break ใช่ไหมครับ เราก็ซื้อตรงนี้ ซึ่งผมมองว่ายิ่ง trend line เนี่ยมันเอียงเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งดีครับ เนื่องจากว่าคุณจะเห็นว่า trend line เส้นนี้ครับ ถ้าเราซื้อตรงนี้เนี่ย stop loss เราก็จะอยู่ต่ำกว่า low ตรงนี้ครับราวๆ1 ATR ซึ่งมันจะต่ำกว่า stop loss ตรงนี้ครับ ที่อยู่ต่ำกว่า low ตรงนี้ราวๆ1 ATR เห็นว่ามันกว้างกว่านิดนึงครับ แต่ว่าสุดท้ายครับการเทรดการ break out ของ2 trend line นี้ครับก็เป็น position ที่ดีนะครับในการเข้า แต่ในกลับกันนะครับสำหรับ position short นะครับ เราอยากจะ short เมื่อเทรนด์นะครับมีการเปลี่ยนสำหรับส่วนตัวของผมนะครับผมนะครับไม่ short สวนเทรนนะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำที่ค่อนข้างอันตรายครับอย่างเช่น เหมือนที่ผมเคยโชว์ให้ดูในกราฟ daily นะครับ ว่าบางคนนะครับคิดว่าตรงเนี้ยเรามาถึงจุดจบของ bull market แล้วใช่ไหมครับ เรามี double top pattern แต่สุดท้ายครับ ราคาเนี่ยก็มีการ break out นะครับ แล้วแต่ว่ามันฟอร์มเป็นการ fake out ครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา เนื่องจากว่าภาพรวมของเทรนด์นะครับ มันยังอยู่ในขาขึ้นอยู่ อันนี้คือตัวอย่างว่าการเทรดสวนกับเทรนด์ครับ ต่อให้เราจะมี pattern valid ยังไงก็ตามครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายครับ กลับมาที่ trend line ต่อนะครับ ดังนั้นครับ จะทำยังไงเนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะเทรดการ break out ของ trend line ตรงนี้ หรือของ rising wedge ครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ก็คือถ้าราคาเนี่ยมีการ break ลงมานะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะดูcontext ของตลาดก่อนครับว่า ตอนนี้ตลาดมันมีหน้าตาเป็นยังไงครับ สุขภาพของตลาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยคุณเห็นว่าในภาพรวมตรงนี้ครับ ตลาดครับอยู่ในเทรนขาขึ้นครับ ซึ่งมันเป็นซีรีส์ของ Higher High กับ Higher Low ครับ แต่ว่าครับถ้าราคาเนี่ยมีการเด้งกลับมาจากตรงนี้ครับ แล้วก็เด้งดิ่งลงมาด้านล่างเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าสภาพเดิมของตลาดครับ ที่เรามันเคยฟอร์มเป็นซีรีส์ของ Higher High กับ Higher Low เนี่ย มันไม่สามารถทำต่อไปแบบนั้นได้ครับ แต่ว่ามันกลับฟอร์มเป็น High ที่เท่ากันครับบ่งบอกว่าแรงซื้อโทษทีครับแรงขายจากจุดนี้ครับ จากโซนบริเวณตรงนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงขนาดราคาเนี่ยมีการ test 2รอบครับ ราคาเนี่ยยังไม่สามารถผ่านกลับไปได้ แต่ว่าทำให้ราคานะครับในการ test รอบที่2เนี่ยมีการดิ่งกลับมาแล้ว break เส้น trend line ที่อาจจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับหลุดลงมาเลย ซึ่งตรงนี้ครับบ่งบอกได้ว่าแรงขายนะครับ เริ่มเข้ามาในตลาดครับ แต่สำหรับตัว confirmation ที่อาจจะใช้ลึกกว่านี้ครับ เพื่อที่จะ confirm ว่าเทรนด์เนี่ยมีการเปลี่ยนแล้วจริงๆครับ สัญญาณเมื่อกี้ครับที่บ่งบอกว่าเราไม่มี higher high ครับ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงโมเมนตัมครับที่หายไปในตลาด แต่สัญญาณที่2ครับคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนของเทรนด์นะครับ ก็คือ เมื่อไหร่ตามที่ราคาครับตกลงมาครับ ดิ่งลงมาใช่ไหมครับเสร็จแล้วมีการเด้งกลับครับ แล้วเด้งกลับลงมาแบบนี้แล้ว break low เก่านะครับ นี่คือตัว confirm ครับว่าเทรนด์เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนเนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยที่เราฟอร์มเป็น higher high กับ higher low เนี่ยเราเปลี่ยนนะครับกลับมาฟอร์มเป็น lower high ครับ แล้วก็ lower low นั้นตรงนี้ครับ มุมบอกได้ว่าเทรนด์ครับเปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาลง นั้นเราอาจจะหาจุดเข้า short หลังจากการ break down ของ low ตรงนี้ได้ครับ reference high ตรงนี้เป็น stop loss ราวๆ1 ATR เหนือจาก high ตรงนี้ครับ นี่คือ setup ประมาณนี้ครับสำหรับการเทรดการ break down ก็คำเตือนครับก็คือ อย่าได้เทรดการ break down ลงมาจาก pattern เดียวๆนะครับ เพราะว่ามันมีความได้สูงมากที่มันจะเป็นการ fake out เช่นตรงนี้ครับสิ่งที่คุณเห็นก็คือ break down ใช่ไหมครับ คนก็คิดว่าราคาเนี่ยจะดิ่งลงแล้ว แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ราคานะครับก็เด้งกลับขึ้นมา เพราะว่าครับเส้น trend line ตรงนี้ครับมันไม่ใช่เส้นครับ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่แรงซื้อเข้ามา ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการ combine indicator ในการเทรดครับ ซึ่งแล้วก็พูดถึงเรื่องของสัญญาณที่เกิดขึ้นครับ ณ ตอนนี้ในกราฟ weekly นะครับ indicator ที่ผมใช้ดูนะครับ มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันครับ ก็คือ Parabolic SAR ครับ กับ MACD ครับ ซึ่งในกราฟ MACD นะครับ จะเห็นว่าผมใช้แต่ตัว MACD line กับ Signal line ครับ ผมปิด histogram ไป ส่วน setting นะครับ ผมใช้เป็น SMA เนื่องจากผมมองว่ามันดูง่ายกว่า EMA ครับ วิธีนะครับก็คือหลักการครับ คือ indicator ตัวเดียวนะครับ มันอาจจะให้สัญญาณที่ไม่ได้แม่นยำเท่าไหร่ครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างเช่น trend indicator นะครับ ถ้า trend indicator เนี่ยมีการเปลี่ยนว่าสัญญาณเนี่ยอาจจะเข้ามาใน up trend แล้วครับ แล้วอาจจะยังต้องการตัว confirmation อีกนิดนึงครับ ที่จะบ่งบอกได้ว่าตอนนี้ครับที่ indicator เปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่ red market ครับ แต่ว่ามันเป็น trend market ที่แรงซื้อเข้ามาครับ นั้นผมจะใช้ indicator 2 ตัวนะครับ ซึ่ง parabolic SAR นะครับจะเป็น trend indicator เมื่อตามที่จุดอยู่ข้างใต้ราคาครับ คือเทรนขาขึ้น ถ้าจุดอยู่ข้างบนคือเทรนขาลง ส่วนใน MACD ครับ ผมก็จะใช้การ cross ของ MACD ครับ เพื่อบ่งบอกว่าตอนนี้แรงซื้อหรือโมเมนตัมเนี่ยเข้ามาหรือยังนะครับ วิธีครับก็คือ วิธีนะครับผมประยุกต์ใช้มาจากคลิปวิดีโอของช่องนี้ครับ ช่อง Data Trader ซึ่งช่องนี้ครับก็ผมค่อนข้างแนะนำครับ เป็นช่องที่ค่อนข้างดี เขาจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเป็นการ combine indicator แล้วก็พวก system trading นะครับ ซึ่งผมมองว่าเราอาจจะเอามา combine กับการใช้ Price Action Trader ได้ครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยลอง back test ดูแล้วนะครับ100รอบสำหรับวิธีนี้ในกราฟของ Euro US Dollar ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแม่นยำครับ วิธีนะครับก็คือเริ่มจากขั้นแรกครับคือ เราเนี่ยอยากจะหาจุดซื้อครับในกราฟ Bitcoin ในกราฟ Weekly เนี่ยผมจะไม่หาจุดขายเลยนะครับ เพราะผมมองว่า Bitcoin เนี่ยมันค่อนข้าง bullish นะครับในกราฟ Weekly นั้นผมอยากหาจุดซื้ออย่างเดียวครับ นั้นสิ่งที่ผมอยากจะซื้อนะครับก็คือราคาอยู่ใน up trend ดังนั้นผม สิ่งแรกที่ผมอยากเห็นนะครับ ก็คือจุดเนี่ยอยู่ข้างใต้ราคา ตัวที่2ครับก็คือ MACD นะครับต้องมีการ cross ขึ้นเพื่อบ่งบอกได้ว่าแรงซื้อหรือโมเมนตัมเนี่ยเข้ามาแล้วจริงๆครับ เช่นจุดนี้ครับนี่คือ enter ครับ MACD ครับมีการ cross ครับแต่ว่าคุณจะเห็นว่า ตัว dot ของ parabolic SAR เนี่ยมันยังไม่ได้พลิกกลับมาครับ นั้นผมจะรอไปก่อนครับจนกว่า dot เนี่ยมันจะพลิกกลับมาอยู่ข้างใต้ราคาเช่นจุดนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งจุดนี้ครับก็เป็นจุดซื้อครับเพราะว่า MACD เนี่ยไม่ได้มีการ cross กลับลงมา แล้ว dot เนี่ยก็อยู่ข้างใต้ราคานั้นจุดนี้คือจุดซื้อที่ดีครับแล้วก็เห็นว่าราคาพุ่งขึ้น ต่อมาครับตรงนี้ครับ เรามีการ cross ขึ้นแต่ว่าเห็นว่า parabolic SAR เนี่ย มันจุดยังอยู่ข้างบนราคานะครับ นั้นผมก็ยังไม่ได้ซื้อในจุดนี้จนสุดท้ายเรามี bearish cross ราคาตรงมาเรื่อยครับตรงนี้เรามี การ cross ขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ นั่นสิ่งที่ผมรอคือ parabolic SAR ครับกลับมาอยู่ข้างใต้ราคานั้นจุดนี้ครับคือจุดที่ผมจะเข้าราคาก็พุ่งขึ้นใช่ไหมครับ หรือเช่นตรงนี้ครับ คุณเห็นว่าใน bear market เนี่ย parabolic SAR นะครับกดราคามาอย่างยาวนานครับสุดท้ายเนี่ย จุดครับลงมาอยู่ข้างใต้ราคาครับ MACD ครับมีการ cross ขึ้นนั้นตรงนี้คือจุดที่ดีที่เราจะมีการเข้าซื้อนะครับเห็นว่าราคาก็พุ่งขึ้น ซึ่งนะครับถ้าลองดูที่ราคาณปัจจุบันนะครับ คุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยจุดนะครับพลิกกลับมาอยู่ข้างใต้ราคาแล้วนั้นสิ่งที่ผมรออยู่อย่างเดียวตอนนี้ครับก็คือ MACD ให้มัน cross ขึ้น จาก MACD ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ผมบอกได้ว่า Bitcoin ครับอาจจะกลับเข้ามาอยู่ใน bull trend อีกรอบหนึ่งครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า เรานะครับก็ควรจะดูcontext อื่นๆของตลาดอย่างเช่นพวกแนวรับแนวต้านแล้วก็ Price Action Trading ต่างๆด้วย แต่ว่าที่ผมโชว์ดูนะครับตรงนี้เป็นแค่ indicator ที่บอกสัญญาณบางอย่างในกราฟเฉยๆนะครับ นั้นตรงนี้ครับถ้าเรามีการ cross ขึ้นพร้อมกับ parabolic SAR อยู่ใต้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish ครับสำหรับ Bitcoin โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อเรามีการ break ขึ้นจากเส้น แนวต้านที่ 50,000 เหรียญครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีการ break นะครับแต่ผมมองว่าอีกไม่นานถ้าเรามีการ break พร้อมกับสัญญาณพวกนี้ครับจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่า Bitcoin ครับอาจจะกลับเข้ามาใน bull run อีกรอบหนึ่งครับ แต่ว่านะครับ พวก indicator พวกนี้ครับอย่าลืมว่ามันเป็นโลกของการเทรดครับดังนั้นขึ้นชื่อว่าการเทรดเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ 100% ครับ เช่นตรงนี้ครับ cross ขึ้นใช่ไหมครับนั้นผมรอ หาจุดซื้อจุดที่ parabolic SAR จะกลับลงมาอยู่ข้างใต้ราคา สิ่งเกิดขึ้นคือตรงนี้ครับ จะเห็นว่าจุดเนี่ยมันลงมาอยู่ข้างใต้ราคาแล้วผมก็เลยซื้อณจุดผมก็เลยทำการจะซื้อณจุดนี้ครับแต่อย่างที่คุณเห็นนะครับ ว่า สุดท้ายครับราคาเนี่ยก็ตกกลับลงมาใช่ไหมครับ แล้วก็ dot เนี่ยก็กลับเข้าขึ้นไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิม ดังนั้นครับจะเห็นได้ว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอน 100%นะครับในการเทรดดังนั้นเนี่ย ก็อย่าลืมใช้ proper risk management ครับ ตั้ง stop loss ให้ดี บริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ก่อนเทรดที่คุณจะลง ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูครับ ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ